สวัสดีจ้ะพี่น้อง ไปมื้อนี้สิพาไปชมดอกกระเทียมป่า อยู่สวนป่าหิมพานต์ของข้อยเองจ้า ตอนนี้กำลังสิออกดอกแล้ว ถ้าปล่อยไว้อาทิตย์หน้าก็คือสิแก่แล้ว ก็สิบ่แซ่บ เลยสิไปส่องเบิ่งก่อนว่า มันออกพอกินหรือยัง ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปเทิงดีมีแต่ดง ของไอ้กระเทียมป่าเด้พี่น้อง บ่เขียวปื้อๆ เห็นบ่นี่ กำลังออกดอกพอดีเลย เห็นบ่ กำลังแซ่บจ้ะ กำลังสิบานละ ถ้าบานแล้วมันก็สิอยากเหนียวแหน่จักหน่อย มันเกิดเองตามธรรมชาติล่ะพี่น้อง ทุกปีจ้า ต้นมันก็กินได้จ้า ต้นมันตอนนั้นเอาไปผัด ไปแกง ไปอ่อม ดอกมันก็เอาไปลวก ไปเฮ็ดส้ม คั้นส้ม ผัดน้ำมันหอยได้หมดค่ะ กินกับผักข้าวปุ้น ตำบักหุ่งได้หมดทุกอย่างค่ะ ลวกไว้ เก็บไว้ มื้อนี้บ่เอาหลายดอก เอาจักกำหนึ่งน้อยๆ เอาเจาะ พอไว้แต่ลวกกินกับป่นกับแจ่วจ้ะ ลงมือเก็บกันเลยจ้า พุ้นน่ะ ฟ้าวเก็บเอา เก็บเอา ใบมันบ่เอาดอกจ้า ถิ่ม เอาแต่ดอก ฤดูนี้สิกินแต่ดอกมันจ้า ถ้าตอนมันขึ้นใหม่ก็กินอยู่ ไอ้ต้นมันนั่น เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง กำน้อยๆ หนึ่งก็เอามาล้างจักสองสามน้ำ แล้วข้อยก็สิลวก ใส่ช่องฟรีซไว้ตั๊วบัดนี้พี่น้อง เอาไว้ถ้ากิน กับป่นกับแจ่ว บ่เอามาหลายดอกจ้า เอาแค่พอกินนี่ล่ะ มื้อสองมื้อนี่ งามงามพี่น้อง กำลังพอกินเลยนี่ ลวกเสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็แบ่งใส่ถุง เก็บเข้าช่องฟรีซไว้ ยามสิกินค่อยออกเอามาละลายจ้า เป็นใด มีสวนส่วนโตก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องคะ มีสวน เขาเอิ้นหยัง <laughs> สวนป่าหิมพานต์ โอเคนะค่ะพี่น้อง แค่นี้ล่ะ เก็บใส่แพ็คใส่ถุงใส่ตู้เย็นแล้วก็แม่นเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ไปแล้วจ้า บายบาย